หนู นี่ไปนอนก่อนนี่จะไปเซเว่นนี่
มัม
นอนไปคนละทางนะคะ โอ้ไม่ได้เอารถตู้มาพี่น้อง เออเอากอดคอกันนะคะเอาหอมแก้มกันด้วยค่ะ เออจ้ารักกันนะคะเออรักกันนะคะรักกันให้ถึง5 นาทีนะคะ
อะไร
ไอศครีมหนูไงเดี๋ยวยายไปถึงบ้านให้แม่กินด้วยนะลูก
โอ้ยไม่ได้เนี่ย
อะไรเนี่ยไหน
ไม่อยากกินเซเว่น
อ๋ออยากกินเซเว่นโอ้โหใหญ่นะลูกเซเว่นอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่หรอแล้ว
ไม่ได้
เราไปให้แม่กินด้วยนะเราไปถึงนี่เราไปเรียกแม่
ไม่ใช่แม่
แล้วใครล่ะลูก
แม่นี่
โอ
กอดคอลุงวิทย์ไว้
้ซ้ายว่าง ขวาว่าง เอ้ย น้องเพชรอยู่ไหนอะลูก
ไปกินเย็นดี
พ่ออยากกินเยลลี่
เยลลี่อยู่กับลุงวิทย์ไปถึงบ้านถึงจะได้กินค่ะ
ดูนี่แม่ตันตา
เอ้า จ๋
กินน้ำแข็ง
วันที่เธอเอาทุนไว้
า
อ่ะ
ลุงวิทย์เอาช่อนไว้ทำไมลุงวิทย์
ใครเอาช่อนไปคะ
นี่
นี่
ว้ายลุงวิทย์ไม่ได้ช่อนโอ้รถมา
โอ้ลุงวิทย์รถมานะ
เอากอดคอลุงวิทย์ไว้มันจะเลี้ยวแล้วนะนี่เดี๋ยวตกกอดคอไว้กอดคอไว้
แต่เอาว้าวว้าวว้าว
เอาอะไรจ๊ะ
เอาแต่เอาคนเป็นนี่ของหนู
อ๋อยายไม่ได้ช่อนนะลุงวิทย์ช่อนเหรอลูก
เฮ้ยลุงวิทย์ไม่ได้ช่อนนะ ไม่ได้ช่อนนะไม่ได้ช่อนนะ
ลุงวิทย์ช่อนเลย ลุงวิทย์จ้ะ
อยากกินอะไรจัน
อ๋อลุงวิทย์ช่อน
จันจ๋า
ขา
จันจ๋า
จ๋า
จันจ๋า
จ๋า
เอามามาไปไหนนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยบักทุเรียนสิแตก
แตกแล้วจ้าตอนนี้ เมื่อเหลือเหรอจ้า
จันมาจัน
จ๋า
มาไปไหนนะ
ใครทำจะไม่ให้กินเยลลี่เลย
จันนะจันจ๋านะจันจ๋า
ลุง จ๋า
มาไปไหนนะ
มัมเหรอลูก
หมา
อ๋อหมาก็อยู่บ้านไงลูกหมาอยู่บ้านใจเกินร้อยไงอู้ย เหรอหรือว่าของเราไอ้ห้องอยู่ที่ไหนนะ
อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ห้องอยู่นี
เสื้อลายๆนี่เหรอห้อง่นี่
โอ้ยแต่ที่อยากกลับพูดเลย
เอากอดคอไว้กอดคอไว้กอดคอไว้รถมันเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเออเลี้ยวแล้วกอดไว้กอดไว้เออ เอาดึงหูไว้
ลองเด้อ
บายบาย
เบิ้งเอารถ
ครับค่อยกินเอาไปนั่งข้างหลังไปนั่งข้างหลัง
ไปถึงบ้านนะ
ไปนั่งข้างหลัง
ขึ้นข้างหลังไปเลยค่ะลูกไป ข้างหลังเลยค่ะ
เอารถติดก่อนเดี๋ยวไปถึงบ้านเราค่อยกินเนาะ เออหนูจะถอดเกือบแล้วคะเออเอาเออ อ่ะ อ่ะเอออ่ะ
เปลี่ยนความตั้งใจ
จะขี่คอลุงวิทย์ไม่ได้ลุงวิทย์จะขับรถ
ของอายได้บ
นี่ขับรถ
เอออย่ากวนลุง่วิทย์
เดี๋ยว
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปถึงบ้านเราค่อยกินโอเคนะ
โอเค เอ้า แล้วแมงวันตัวนี้กลับไปกับเราด้วยอ่ะ เนี่ย นี่ยังไงคะ ไปกันแล้วนะจ๊ะไปบ้านหาพ่อหาแม่กันแล้วนะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เดี๋ยวแม่กินเดี๋ยวแม่กินเดี๋ยวแม่กินไอติมขอน
ขึ้นเราได้เนาะ ไป ใส่ได้ไหมลูกใส่ได้ไหม โอเค
น้องไม่ไปถ่ายกันเดี๋ยวไปถ่าย